เกี่ยวกับเรื่องความบาปอะไรด้วยไหมพี่
ทุกอย่าง ทุกอย่างเลย เพราะตรงนี้เขาพูดบอกเองอะ ก่อนหน้านี้เราไล่ก็คือว่าการที่เราอยู่ภายใต้กฎบัญญัติมันจะเป็นยังไง แล้วเสร็จแล้วอยู่ดีก็โผล่มาตรงนี้มันก็แสดงว่าคำว่าเนื้อหนังมันเท่ากับกรอบของการที่เราอยู่ภายใต้กฎบัญญัติ แล้วมันสวนกับพระเจ้าแน่นอน โอเค สิบเจ็ด
เพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังต่อสู้พระวิญญาณและพระวิญญาณก็ต่อสู้เนื้อหนัง เพราะทั้งสองฝ่ายเป็นศัตรูกัน ดังนั้นสิ่งที่ท่านทั้งหลายปรารถนาทำจึงกระทำไม่ได้
ทำไม่ได้ อย่างที่มีเราบอกถ้าเราอยู่ภายใต้กฎบัญญัติเรามองที่ใคร มันทำไม่ได้เพราะเพราะถ้าเราอยู่ภายใต้กฎบัญญัติเรามองไปที่ใคร
เรา
มองไปตัวเราเองมันเห็นแก่ตัวเรากลายเป็นหนแก่คนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเห็นแก่ตัว โดยปริยาย เพราะเราเข้าใจว่าเราต้องทำเราต้องให้เราต้องเราต้องเราต้องพระเจ้าค่อยอะไรกับเรา มันเราเลยกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวโดยปริยายโดยธรรมชาติไปเลย แล้วมันก็เป็นตรงกันข้ามกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ โอเคตรงกันข้ามเลย
อีประโยค ท้ายนี่แหละก็ว่าที่มันทำให้เราเข้าใจว่าอะไรที่เราต้องการเราไม่ควรจะ
ก็มีที่คุณก็ทำบาปแล้วถ้าอย่างนั้น
ทำ
ความหิวก็เป็นความต้องการของเนื้อหนัง ซึ่งมันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเราไล่ในข้อหนึ่งเปล่าความต้องการของเนื้อหนังจริงๆมันก็คือการที่เราเอาตัวเองอยู่ภายใต้กฎบัญญัติ การที่เราเอาตัวเองอยู่ภายใต้กฎบัญญัติมันคือเราพึ่งตัวเราเองเห็นป่ะพึ่งตัวเราเอง ตรงนี้พึ่งชีวิตของเราพึ่งการกระทำของเราพอเราอยู่ชีวิตอย่างนั้น แน่นอนเราก็จะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แน่นอน เรารักคนอื่นยาก ถ้าเราเอาตัวเราเองยังอยู่ภายใต้กรอบนั้นเราก็จะเห็นแก่ตัว แต่ถ้าเราเข้าใจว่า พระคริสต์ทำอะไรสำเร็จแล้วแล้วมันเราได้เราเราอยู่ในพระคุณ เราจะไม่ต้องเห็นแก่ตัวโดยธรรมชาติเอง ฟังแล้วเป็นไง นี่คือวิธีหนึ่งนะที่ทำให้คนเขาไม่เห็นแก่ตัว หรือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งทำให้เราเข้าใจทำไมคนคนนี้เขาเห็นเห็นแก่ตัวจังเลยวะ อาจจะเป็นเพราะว่า เขายังอยู่ภายใต้กฎบัญญัติ แต่ไม่ใช่เป็นแค่หนึ่งเหตุผลนะมันแน่นอนมันมีหลายหลายหลายเหตุผลที่ทำไมคนคนหนึ่งเขาเห็นแก่ตัวหรือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่หนึ่งในนั้นคืออันนี้ เขายังมอง ตัวเขาเองอยู่ในภายใต้กฎบัญญัติของพระเจ้า เขาอาจจะไม่รู้ว่ามีกฎอะไรแต่คือพูดง่ายกรอบความคิดของเขาเขาคิดว่าถ้าพระเจ้าจะอวยพรอะไรเขาเขาต้องมีชีวิตที่ดีเขาต้องถวายอะไรกับพระเจ้าอะไรก็ว่าไปคือเขาเขาเขาต้องทำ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 เขาต้องเป็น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  ถ้าเขายังอยู่ภายใต้กรอบตรงนั้น เขาจะเห็นแก่ตัว เขาจะรักคนอื่นยากมาก แล้วตรงนี้เราเป็นกันเกือบทุกคนผมเองก็เป็นสมัยก่อนเป็นหนักด้วยยกตัวอย่างถ้าสมมติ สมัยก่อนถ้าเป็นผมนะผมผมวันไหนเห็นเห็นโจเขาอยู่บนเวทีโหนำนมัสการโห แล้วผมก็จะรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตเขาต้องดีแน่ๆเลย ชีวิตเขาดีกับผมเขาเลยพระเจ้าใช้เขาอย่างนี้ การที่ผมมองอย่างนั้นก็หมายความว่าผมกำลังอยู่ภายใต้อะไรล่ะกฎบัญญัติเหมือนกัน จำได้ว่าที่เรามีคุยถึงเรื่องการใช้ของประทานเราเคยบอกว่าหลายครั้งในอดีตเราชอบมองว่าคนที่ใช้ของประทานได้เผยได้รักษาโรคได้โอ้โหชีวิตเขาต้องดีมากชีวิตเขาต้องอะไรอย่างนี้มา ถ้าเราเข้าใจงั้นเราแสดงว่าเรายังอยู่ภายใต้ กฎบัญญัติ เพราะจริงๆ เขาอาจจะรักษาโรคได้นำนำนมัสการได้ดีไม่ได้หมายความว่าชีวิตเขาดี เข้าใจปะ